สติปัญญาใจ สติ ปัญญาธรรม ในเวลา บำเพ็ญเพื่อธรรมเบื้องสูง ท่านว่า ท่านอยู่กับความเพียรทางใจ แทบตลอดเวลา สติปัญญาใจ สติ ปัญญาธรรม ก่อนจะมาถึงเรื่องนี้ ได้กล่าวถึง ความรู้พิเศษของท่านพระอาจารย์มั่น ที่เคยดักจับขโมยพระ ได้ผลดี และ เป็นเครื่องมือดักใจ ทายใจ ที่คิดออกนอกลู่นอกทาง ให้รู้สึกระมัดระวัง ตัวได้ดี เวลาท่านพักอยู่ที่เชียงใหม่ เมื่อมีพระ ปฏิบัติที่เด็ดเดี่ยวอาจหาญ ทางความเพียรไปหา ท่าน มักจะใช้วิชาแขนงนี้ ช่วยในการสั่งสอน เสมอ ไม่ค่อยระวังว่า จะเกิดผลเสียหาย ตามมา ดังที่ใช้กับผู้ไม่ตั้งใจ จริงๆ โดยมาก พระที่ไปอบรม เป็นผู้มุ่งต่ออัตถะ ต่อธรรมจริงๆ พอรู้ตัวว่าผิด และท่านตักเตือน จะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ก็พร้อมที่จะแก้ไข ความผิดของตน อย่างเต็มกำลังสติ ไม่ละอาย และกลัวท่าน ในสิ่งที่ตนพลั้งเผลอ เมื่อได้รับคำตักเตือน จากท่านโดยอุบายต่างๆ การอบรมสั่งสอน ท่าน เมตตา แสดงอย่างถึงใจผู้ฟังจริงๆ ไม่ปิดบังลี้ลับ ทั้งความรู้ ภายใน และการชี้แจง ก็ชี้แจงไปตามความบกพร่อง ของผู้มาศึกษา ผิดถูกอย่างไร ก็ว่ากล่าวสั่งสอนกันไป ตามเรื่อง เจตนาหวังสงเคราะห์จริงๆ ผู้มาศึกษา ก็ไม่แสดงอาการกระด้างวางตัว ในลักษณะผู้ไม่ยอมรับความจริง หรือ ยิ่งในภูมิ ว่าตนได้รับการศึกษามานาน มาก ซึ่ง ตามธรรมดา มักมีแทรกอยู่เสมอ การอธิบายธรรมของท่าน กำหนดแน่นอนไม่ได้ ต้องขึ้นอยู่กับผู้ไปศึกษา เป็นรายรายไป ผู้ไปศึกษา มีภูมิธรรม ขั้นใด ก็อธิบายให้ฟัง ตามจุดที่สำคัญสำคัญ ทั้งจุดที่เห็นว่า ถูกต้องแล้ว เพื่อส่งเสริม ให้ยิ่งขึ้นไป ทั้งจุดที่เห็นว่า ไม่ถูก และล่อแหลมต่ออันตราย เพื่อผู้นั้น จะมีทางลดละ ปล่อยวาง ไม่ดำเนินต่อไป การแสดงธรรม แก้จิตใจ ของนักปฏิบัติธรรม ที่ไปศึกษา ไต่ถาม นับว่าท่าน อธิบายอย่างมั่นเหมาะ ตามจุดแห่งความสงสัย ไม่ผิดพลาด ผู้ไปศึกษา ไม่ผิดหวัง เท่าที่ทราบมา ซึ่ง ควรจะพูดได้ว่า ร้อยทั้งร้อยต้องมีหวัง ถ้าเป็น ทางจิตตภาวนา เพราะท่านชำนิชำนาญ ทางจิตตภาวนามาก นับแต่ขั้นต่ำ ถึงขั้นสูงสุด ไม่มีอะไรบกพร่อง การแสดงออกแห่งธรรม แต่ละประโยค จึงจับใจไพเราะ หาทางเสมอได้ยาก ในสมัยปัจจุบัน แสดงเรื่องศีลก็น่าฟัง แสดงสมาธิทุกขั้น และปัญญาทุกภูมิ ก็ถึงใจ อย่างยิ่ง ฟังแล้วทำให้อิ่มเอิบ เพลิดเพลินไปหลายวัน กว่าความรู้สึกนั้นจะจางลง ปกติที่ท่านอยู่ในป่า ในเขา โดดเดี่ยวแต่ผู้เดียว ในเวลาบำเพ็ญ เพื่อธรรมเบื้องสูง ท่านว่าท่านอยู่กับความเพียรทางใจ แทบตลอดเวลา จะมีเวลาว่าง เฉพาะเวลาหลับนอน เท่านั้น นอกนั้นเป็นความเพียรล้วนๆ โดยมิได้กำหนดอิริยาบถใดๆเลย การพิจารณาธรรมภายในเพื่อถอดถอนกิเลส มีสติปัญญา เป็นเพื่อนสอง คือท่านพูดคุยโต้ตอบกับกิเลสด้วยสติปัญญา มีความมุ่งมั่นเพื่อแดนพ้นทุกข์ เป็นสื่อชวนให้คุยกับสิ่งเหล่านั้น แต่มิได้พูดคุยด้วยปาก เหมือนเราคุยกันหลายคน หากแต่พูดคุยด้วยการคิด การไตร่ตรอง การโต้ตอบ กับกิเลสภายใน ด้วยสติปัญญา กิเลส ผู้คอยหาช่อง หาทางออกตัว จะออกทางใด ช่องใด หรือตบต่อยผูกมัดท่าน ด้วยกลอุบายใด ท่านก็ใช้สติปัญญา ตามต้อนตบตี ขยี้ขยำ กิเลส โดยอุบายต่างๆ จนเอาชนะไปได้ เป็นพักๆ จุดใดที่ท่านทราบว่า กิเลสยังเหนือกว่าอยู่ ก็พยายามส่งเสริมอาวุธ คือสติปัญญา ศรัทธาความเพียร ให้มีกำลังกล้าขึ้น โดยลำดับ จนกว่าจะเหนือกว่ากำลังของกิเลสที่เป็นฝ่ายข้าศึก จนเอาชนะไปได้ โดยตลอด ถึงขั้นโลกธาตุหวั่นไหวภายในใจ ขณะเจ้าผู้ครองวัฏจิต ถูกทำลายลงด้วยมรรคญาณ ดังที่เขียนผ่านมาแล้ว นี่ เป็นวิธีดำเนินความเพียร ท่าน ในขั้นสุดท้าย การเดินจงกรม การนั่งสมาธิภาวนา ท่าน มิได้กำหนดเวลา แต่ถือเอาความเพียร เพื่อชัยชนะ เป็นที่ตั้งไปตลอดสาย มีสติปัญญา เป็นเครื่องดำเนิน พอพ้นจาก ดงหนา ป่าทึบไปได้แล้ว ท่านว่า เครื่องมือเข้าสู่สงคราม คือสติปัญญาประเภทนั้น ย่อมหมดปัญหา ไปเอง เหลือแต่สติปัญญา ที่ใช้อยู่ ประจำขันธ์ เท่านั้น เวลาต้องการใช้ เพื่อคิดอรรถะ คิดธรรม ลึกตื้น หยาบละเอียด หรือธุระอย่างอื่น ก็นำมาใช้ เป็นคราวคราวไป พอสิ้นเรื่องแล้ว ก็ระงับไป ในที่นั้นเอง ไม่มีการเตรียมลุก เตรียมรบ กับอะไรดังที่เคยเป็นมา ถ้าไม่มีข้ออรรถะ ข้อธรรม มาสัมผัสจิต พอจะให้คิดอ่าน ไตร่ตรอง ไปตาม ก็อยู่ไปเหมือนคนไม่มีสติปัญญา หรือ เหมือนคนโง่ แบบไม่เอาเรื่อง เอาทาน กับอะไรที่เคยเกี่ยวข้องกันมา อย่างชุลมุน วุ่นวาย นั่นเลย ปรากฏ มีแต่ความสงบสุข เด่นอยู่ในใจ ประเภท อกาลิโก เท่านั้น ไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยว ถ้าอยู่ลำพัง ใจที่สงบ ราบคาบ จากสิ่งทั้งหลาย ไม่คิดไปถึง เรื่องเคยมี เคยเป็น ที่อยู่ตามธรรมชาติของเขา ทั่วไตรโลกธาตุ ก็เป็นเหมือน ไม่มีอะไร เหลืออยู่เลย ประหนึ่ง ดับไปพร้อมกับกิเลส โดยสิ้นเชิง เวลามีหมู่คณะเข้าไปอาศัย อบรมด้วย ก็มี การประชุมให้โอวาทสั่งสอน คอยตักเตือนว่ากล่าว ในเวลาที่เห็นว่า รายใดไม่สู้งามตา งามใจ หรือทราบเรื่องของใคร ในทางจิตตภาวนา โดยการแสดงภาพนิมิต ของผู้นั้นให้ปรากฏ เป็นความไม่ดี ไม่งาม ก็ดี โดยการรู้ขณะจิต ที่คิดไปนอกลู่ นอกทางก็ดี ก็ต้องแสดงอุบาย เป็นเชิงเปรียบเปลย ให้เจ้าตัวรู้ เพื่อทำความสำรวม ระวัง ต่อไป